ครับบรรยากาศ เขาก็พอกับแม่ครับวันนี้ ตอนเที่ยง
เสียดน้ำ เสียดโคก
ตอนเช้าแม่นึ่งปลาครับปลาหลาด อันนี้ตำบักหุ่งเสร็จใหม่ๆครับตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อนใส่ต่อนปลาแดกพร้อม มีผักใส่อันนี้แกงผักหวานตอนเช้าป่ะแม่ แกงผักหวานกับนึ่งปลานึ่งเห็ด นึ่งมะเขือ ผักอีหุ่มสดๆผักพอหามา
เสียดน้ำเสียดโคกนี่ก็จะ
เศษน้ำเศษโคกมีเบิดว่าซั่น ผักบัวบกก็มี เฮ็ดปองเอิ้นอิหยังก่อนแม่
บ่พวก
บ่แม่นเพิ่นเอิ้นอิหยังวะผักแว่นหรือผักอิหยังวะ
ข้างนอก
พักหนอก
เขาซื้อเอิ้นอิหยังวะ ถามเลา
ข้างนอกเลย
ผักทอดแท่นอิหยังเลานี่ล่ะ
เพราะเขาว่า พักนอก
เออผักนอกล่ะแต่ภาษาลาวอีหลีเลาเอิ้น
พักนอกไทย ถ้าเล่าบ่มีในเล่าอยู่นี่ มาแตะภาคกลาง
ผักกะดองกะแยงอิหยังเราเอิ้นมาแม่เออน่ะน้อง
มันก็นองมาก
น้องมามันคนละอย่าง
มา
มันวานผักกระนอง
จำได้แล้วเพิ่นว่าผักกะดองมา
เจ้ามาแต่เฮียนมันบ่
เอา กล้องเสียเส้น
แบบเลย
นี่แหละครับเราเอิ้นผักกะนองมามันคล้ายๆกันบ่พ่อ
อืม
นั่นล่ะความหมายน่ะเพิ่นถ้าแม่ว่ากิน
ใบยังทั้งเนี่ย
ผักใส่ครับ มันเสียงมันแล้วขึ้นบันได ผักใส่ แล้วตำบักหุ่งอ่อนใส่ใบมะขามอ่อน ใส่ต่อนปลาแดก กับผักใส่ ครับ
อืม นั่นละ เป็นลำคือหอมดีเลย ถ้าน้องมาเดี๋ยวจะผมกับไม่เป็นจังซี่
ต้นคือกันบ่เพิ่นคือกันคือกัน
ใบมันชุ่มชุ่มชุ่มคล้ายๆคล้ายครึ่งบ่คือดอก
บ่
คล้ายแบบนี้
คือหยัง
แต่ว่าคนผู้
มันนี่ใบผักอีหุ่ม
คนเว้านั่นเป็นผู้บ่ชำนาญ ปานใด
ตำหุ่งกับผักหลายๆสุดยอด
ผักของน้องมามันเป็นผักแขกมันเป็นใบสด เป็นใบผักอีหินแต่ว่ามันเป็นทรงมนต์จริงๆ มันคล้ายๆกับ ผักอีหินชนิดหนึ่งอ่ะเอาน้องมา รสชาติที่ดีรสชาติคือผักพาย รสชาติคือผักพายหน่อย
อืม เบิ่งเฮ็ด แจ่วพริกกี แจ่วพริกจี ต้องเฮ็ดใส่กับ อัน ลวกผักนึ่งปลาต้องแจ่วนี่ครับแซ่บ กับนึ่งปลาหลาด ไข่เต็มท้อง
มันก็แซ่บจ้ะ ว่ามันให้แซ่บจ้ะ
บ่มีหาตะเกียบ
อ๋อ
ผักหนอกพ่อ
ผักนอก
ตอนแซ่บผักหนอกไง
คนอีสานเขาเอิ้นผักหนอกไงผักหนอกไทย จักเริ่มพ่อแม่มาบ่เคยมีมันขึ้นมาจากทางอื่น
มาครับ ต่อนปลาแดกของโปรด อันทำนี่พอดีกิน
อันนี้คือบ่มันของท้องถิ่น เขานำเข้า จากท้องถิ่นอื่น จากภาคอื่น ภาคอีสานสิเป็นแต่ผักหนอกบ้านเฮาผักหนอกน้อย
ไม่เลี้ยงมาพอ ไอ้ข้าวกาดหินหอยนี่บ่ แพงนะ ผักบุ้งครับ
ผักตะวัน
สุผัก เพราะว่าเก็บมาแต่วันได้จากเหี่ยว บุ้ง
บ่แม่นซั่นแหม ถ้ามื้อใดสักมื้อไปฉีดกัน ผักทั้งเถียง มันทั้งเถียง
เก็บมาแต่นาครับ
อ๋อ ไปเก็บผักไง
หาหน้า
ทางสวนมัน เออ นี่เจอ เจอผมให้
เป็นแนวแซ่บ สดแกงผักหวานเลย แกงด้วยผักหวานเลยบ่แม่
พุทโธเป็นเม็ดนี่ใช่ไหม
หวานกับอีหลอก มักคักแม่ หวานจริง หวานคักเลยแม่
หวานสดเนาะ
บ่น้ำตาลเพิ่มน้ำบ่
หวานสดเนาะ
บ่น้ำตาลเพิ่มน้ำ
หวานอีหลี
คันผักหวานน้ำขึ้นมันบ่หวาน
หวานสดๆ สิหวานครับ
บ่ใส่กะทินำแหน่
ก็ซื้อเขามาแต่พู
ใบเตยให้มันเป็นข้าวละช่องอย่างนี้
ลูกข่อยมาเอาแมวน่ะ
ครับอี
อีเป๊ะ นี่แม่ ไปนอนหยังจังซั่น อ๋อมีเร็วๆ เป๊ะๆนี่ ออกมาแม่
ร้องผมว่าครับ
ลำมัน จะลำมัน เสื้อ
บ่ถูกเมาแห้วแมว
ครับ ใบบัวบกแล้วผักหนอกอีสานเขาเอิ้นผักหนอก
นอกไง
เพราะว่าผักหนอกไง ตัวนอก ถ้านอกบ้านนอกเขาเอาเรียนนี่กินได้เบิดหากเป็นเคี้ยเลยแซ่บเพื่อน
ของพื้นที่นะอันนี้น้ำเขา ส่วนผักมันอยู่ใช้
ครับ ถึงไล่ขาม้าแล้ว หอม หอมหิน มีคนแซ่บตามคง สนใจหนึ่งปลาเลย
เอาให้ลูกหลา บ้าน แมวตบหนาวเนี่ยแมว ว้ายแล้วเขาจังไหนพ่อแม่บ่อยู่ แมวมันบ่ย่านเด้อ
ชอบมันต้องนอนก็
แซ่บมาก ครับ ของโปรด แซ่บแรก ครับใส่แม่ครับ
แซ่บตัวที่ของผม
อืม
แซ่บกว่าแมวแต่แม่บ่มักแมว ได้ผักใส่หน่อย
ก็คือพวกคน
แซ่บค่ะ มันผสมผักกิน
แอบอันนี้หมด
เอาบัตร40 เอาเจ้าสิปลูกไว้ข้างลำหัว
กินข้าวแล้วค่อยนอนทอนให้ ไป500
ครับผักใส่ กับตำบักหุ่ง
อืม
ผมดำแต่ว่าจับ ลองผมผัก
ก็คือ รถว่า
ยอดผักเกษตรครับ ยอดอ่อน กินริมรั้ว
แซ่บบ่ตำใบขาม
กลับมา ต้มใบมะขาม หยอด ตำปลาแดกหลายๆ ต้มเขือก็แซ่บ
น้องว่าม่วง ม่วงไม่จ้ะ
เจ็บคิ้ว
รส ฮ้อน
ปลาแดกนะ แดกเนื้อมันจะแซ่บแม่ เนื้อแดงครึ่ง หอมเลยที่นี่ หอมเล็บมือเลยที่นี่ อยากซีกแล้ว แซ่บดีครับตำบักหุ่งใส่ใบบักขามอ่อน สุดๆ
วันเนี่ย ประสาทจิต
มันก็เปียกไปด้วยเนาะ จุ่มหนับเลย
มาไปยัง อืม
โอ้ยสมอง หัวยัง
<laughs> ไม่ต้อง บ่ได้ยินเลยสิ
นักหัวแล้ว
ไม่พอหนึ่งเห็ด
แบบเศร้าสุดแล้ว
ลูกค้าไม่ มีหลายกว่ามือ เพิ่มอีก
ตอนไปแดกซิวเอา
บอกแล้วมึงเศร้ามึงบอกว่า มาหาข้างแบบเนี้ยมาเอา มันมาไปเสียบเลยเสียบเลยเขาชุ่มเลยโยนต่อครับ บอกข้างแบบเขา
ครับ
บ่แม่น
บ่ฮู้ภาษา เขาไม่ระเบียบของเขาอยู่ เขาไปร่วมรัดตัดตอนรัดคิ้วเขาก็บ่ได้ซ้ำ
เฮ็ดยังไง
แต่เขาก็สอน อ๋อ เขียว เขามาประชุมไปขอประชุมเขาอยู่เขา
เขาไปยืมเงินอยู่
เงิน
ว่าหอดมือประชุมลูกค้าไหม
เชิญลูกค้าไหม
เขาสิประชุมไหม
เอา
มันบ่เสีย
ลูกค้าเขา
มันพากันไปเมื่อนี้ไปคุ้มเขา โอ้ ผู้ใดเป็นหัวหน้า หัวหน้าว่า เช่นเดือนนี้ เนาะ นี่เนาะบ่เรียนอยู่บ่เซาแล้วแต่เขาแล้ว
ที่เรียนมาก็ไปไทยว่า ผมถามเขาโจมเขาที่แรกเขาก็คาดการณ์ไว้ที่ ภายในเดือนนั้นเดือนนี้เขาว่าให้กำหนดแบบนี้เขากำหนด ตะกี้เขาก็ว่า ช่วงนี้เดือนพฤษภา ผมก็จะเดือนที่ค่อย ใส่แต่ก่อนมันจะเดือนมีนา เขาก็ว่าพฤศจิกาพุ่นละพฤษภาพุ่นละ มีฮอดเดือนหกเป็นเงาเลยมาจังไหนนะ
ไปขอเขาตัว มันได้เขารวดดอกว่าซั่นโอ้ยระบบของเขาน่ะบอกเขา ล็อกไปแล้ว วันที่เท่านั้นเดือนนั้นเฮ็ดอันนั้นอันนั้นอันนั้น สิไปผ่าน กำหนดเขาว่าสิได้ ก็ซ้ำหัวหน้าบ่ฮู้ประสมภาษาแล้วเอิ้นกันไปจังซั่น
มันหัวหน้า
บ่อน บอกแล้วบ่ฟังเนาะ มาขอเขาน่ะพากันไปอีก แต่ก็ส่งไว้ถึงก็มาแล้วไปขอ เสียหัวหน้ามันมีระบบอย่างนี้ หัวหน้ากะสีกะสา
เขาวางเลยอะ
เขาบอกคนนี้
เบื่อไหนบ่
ก็สิประชุมทีหลัง รักอยู่เขาบอกพอมันแล้ว ประชุมนี่บ่พอใจ เดี๋ยวไปขอประชุมมันก็มีบ่มึง
ไปฮ้อนอย่าเด้อ อย่าไปหนีเลย
ธ.ก.ส. นี่มีที่นาบ่พอจั่งยืมได้บ่มีหยังก็ยืมได้บ่
ได้ แต่ว่าบ่ได้หลาย
บ่มีหยังเลย บ่ ยืมมาเฮ็ดหยังเฮ็ดธุรกิจจั่งซี้บ่
ผู้พ่อน่ะอยู่มา อยู่ติดหนี้อยู่ อยู่มาใส่รถไถมาเป็นสมุนที่แรกๆนั่นดิ 200,000 พุ่นเด้อพ่อ 200,000 กว่าพุ่นเด้อ เอาพันมีเงินต้นไปส่งเขาหาได้เขาก็สิตุส่งมาใหม่
มีโครงการมันยืม
บางคนก็ผ่อนไปเทื่อละเล็กเทื่อน้อย
มีโครงการ เกษตร ปลูกสินค้าขายก็ให้
ต้องการดีก็หั่น นี่เนาะวะ
มีโครงการให้โรงงานด้อมๆก็ได้
มามี
ธุรกิจ ปลูกอ้อยปลูกมันก็ให้
เขา เงินให้ เงินเขาบอก ธ.ก.ส. ก็ให้
ลานมันลานอ้อยก็ให้
บ่แม่นว่าเขาให้ซุ่มสี่ซุ่มห้าเนาะ
เขาต้องมาตรวจกันก่อนเด้
ต้อง
ซื้องัวมาเลี้ยงก็หาย ซื้อมอไซค์ขี่ก็หาย ขี่รถก็หาย เพราะว่าเป็นการ
ส่งรอบปีก็ดีน่ะ เอาธกสแล้วรถมัน
จำนอง
ธกสซื้อให้
ซื้อรถเป็นการจำนอง รถไถก็ได้ หลักทรัพย์ไปค้ำประกัน คันบ่มีหลักทรัพย์ก็บ่ได้นะ จำนองหมู่แล้วเอาหมู่ไปค้ำประกัน
บ่มีหลักทรัพย์
เอากู้50,000 บาท หมู่ไปจำนอง คน
เราบ่ฟังว่ามันไหนมันสังคม บ่เพิ่นกองข่าวเป็นหยัง ก็เสียหายหัวหน้าไปบอกแล้วก็บ่ฟัง
กลางหลาย
ตอนเขาเขาตำนี้เราหัวหน้าตอนพวกนี้ผสมภาษาบอกแล้วนี่ พากันบ่เกี่ยว
หลายเนาะ เอาหัวหน้านี่คือ
นี่ก็ควบคุมหมู่ส่ำนั้นแหละเนาะยังบ่แม่นมื้อเดือนนั้น ฉันไปพวกฟังความ โยมฟังความ สตาร์ทแรกบ่ทันฟังความเลย ช่วงที่ส่งเงินเนี่ยสิค่ากระไรรถป่า
ตรงบ่ตรงแล้ว
ยามอยากได้มันจะอยากได้
คนมีหลาย ข่าวมาเลยแต่ว่าหนีย้ายอ่ะเราคน ธนาคารหมู่บ้านไฟแนนซ์
เรายืมทวีทรัพย์แสนหนึ่งเราบ่ได้ส่งจักเที่ยเราใส่
มีท่วมหัวแล้ว
ที่เงินเรา
เขาสิยืม ธ.ก.ส. ไปปลดเบี้ย
ตอนนี้ธนาคารนอก มันไปส่งเขาไปมันแพง
ยืมมาเราเฮ็ดหยังขาดทุนนำค้าขายนี่บ่
ให้หมู่เรียน
รถสองคันส่ง ก็พี่หมู
บ่ขาดใครเกิน
หาเงินในมือละเดือนละ 30,000
ซื้อหวย
ใช่เกิน
เดือนละ20,000แต่ว่าใส่เดือนละ30,000
ซื้อเลขนี่โอ้ยจอม
มันเลยเอามาหนุนไว้
ขนาดบ่มีก็เดือนละพันก็ซื้อเลขงวดละพัน
ให้ว่า หาส่งผู้เดียว
ยามถืกแน่ก็ซื้อเดือนงวดละหมื่นงวดละ4-5,000
นี่ครับกินมะม่วงครับที่นี่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ กับข้าวเที่ยงแซ่บๆข้าวแลงแซ่บๆ